วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกห้า สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดถึงเรื่องเส้นทางท้าทายสำหรับสว อี พี ที่ สิบแปด สิบแปด นะครับ หัวข้อย่อยอนันตังโพธิมุตตมัง แปลว่าหมายหมายความว่าพระโพธิญาณสูงส่งสุดจะประมาณนะครับ เอ่อเหตุผลที่ลุงนำเสนอก็คือต้องการที่จะเสริมสร้างศรัทธาโดยปัญญา โดยสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้น สำหรับพุทธมามกะทั้งหรือท่านสาธุชนทั้งหลาย จะได้เอ่อเป็นพลังในการที่จะ ก้าวไปถึงความเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลชั้นต้นนะครับ เหมือนกับลุงนะลุงก็พยายามทำอยู่นะนะครับ ยังไม่ไปถึงไหนหรอก แต่ถ้าว่าถ้าไม่เริ่มต้นมันก็ไม่มี ไม่มีก้าวที่หนึ่งไม่มีก้าวที่สองนะครับ ก็ต่อแตะไปเรื่อยๆ นะบำเพ็ญ สะสมปัญญาเจตสิกไปเรื่อยๆนะครับ ถึงเมื่อไหร่ก็น้ำเต็มตุ่มเมื่อไหร่ก็ก็เมื่อนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าน้ำยังไม่เต็มตุ่ม ก็ใช้วิริยะคือความเพียรแล้วก็ ขันติคือความอดทนด้านจิตใจเนี่ยไม่เลิกล้มความตั้งใจ ทำมันต่อไปนะอืมมันก็จะประสบความสำเร็จเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ในการเดินทางเส้นทางสายธรรม ก็ไม่จำให้เสียเวลามากเข้าเรื่องเลยนะครับ ตัวลุงเองนะสงสัยมานานแล้วว่า เคยมีบ้างไหมที่มีหลักฐานปรากฏในพระไตรปิฎกว่า พระพุทธเจ้าทรงกล่าวถึงโลกธาตุหมายถึงโลกเนี่ยนะครับหรือภพเนี่ยนะครับ ที่ที่จะไปเกิดเนี่ยว่ามีลักษณะลักษณะสันฐานเช่นไร กลมหรือว่าแบนหรือว่า เป็นรูปร่างอื่นๆมีบ้างไหมนะครับก็ไปค้นคว้ามาใน Google อ่ะ ได้มา ที่เทียบเคียงใกล้เคียงที่สุดนะ ได้มาสอง สอง สองพระสูตร อันที่อันอันแรก เรียกว่าสังขารูปฏิสูตรนะครับ อยู่ในพระสูตรนะ เนื้อเนื้อหาโดยย่อเนี่ยนะครับ ก็จะหมายถึงว่าพระองค์ทรงกล่าวว่า พระภิกษุซึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเนี่ยก็จะสามารถเลือกภพที่จะไปเกิดใหม่ได้ นะครับภพที่จะไปเกิดใหม่นี่คือโลกธาตุนะครับ เปรียบประดุจผู้บุรุษผู้มีในตาดี พิจารณาผลมะขามป้อมในฝ่ามือดังนี้เป็นต้นนะครับ ลุงก็ตีความหมายตามความเข้าใจของลุงว่า อันผลมะขามป้อมในฝ่ามือที่พระองค์ทรงหมายถึงก็น่าจะหมายถึงโลกธาตุเนี่ยแหละนะครับ ก็คือโลกนั่นแหละนะครับ ก็ตรงกับว่าผลมะขามป้อมแต่ว่าในพันทิปอ่ะก็จะมีคนมาเห็นต่างเยอะแยะไปหมด ว่าการที่ไปตีความอย่างนั้นน่ะเป็นการเหมารวมเพราะพระองค์ไม่ได้บอกว่าโลกที่เราอาศัยอยู่เนี่ย มีสันฐานกลมสักหน่อยนะครับ อันนี้ลุงก็ไม่ว่านะลุงก็รับฟังอยู่นะครับแต่ว่าตามความเห็นของลุงลุงก็พิจารณาอย่างนี้นะเพราะว่าในสมัยอดีตกาลนั้นน่ะ ไม่มีใครทูลถามพระองค์ตรงๆนะว่า โลกที่เขาอาศัยอยู่นะกลมหรือว่าแบน นะครับพระองค์ก็เลยต้อง เมื่อไม่มีใครถามตรงๆพระองค์ก็ต้องตอบอย่างนี้แหละครับนะครับ ก็น่าจะหมายถึงว่าโลกธาตุเนี่ยมีลักษณะเหมือนผลมะขามป้อมคือทรงกลม นะครับแต่กลมแป้นหรือทรงกลมอะไรก็ช่างเถอะแต่ก็กลมนะครับ ทีนี้เอ่อ อันนี้เป็นเรื่องของสังขารูปฏิสูตรนะ ถ้าหากว่ามีอีกสูตรหนึ่งในอีกพระสูตรหนึ่งนะซึ่งลุงจำไม่ได้ว่า เอ่ออยู่เป็นชื่อพระสูตรอะไรเพราะอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับซึ่งลุงก็ไม่ไม่ใช่ผู้สันทัดกรณีในเรื่องพระไตรปิฎกนะครับ ก็จำไม่ได้จริงๆนะครับแต่ว่าจำแต่ว่าเนื้อความได้ว่าถ้าสงสัยในเรื่องของโลกธาตุเนี่ย ก็สามารถจะพิสูจน์ความจริงได้ว่าโลกธาตุมีสันฐานเช่นไรด้วยการเจริญสมถกรรมฐานให้ได้ฌานสี่แล้วถอดกายทิพย์ขึ้นไปดูเอ่อขึ้นไปสูงๆให้พ้นโลกอ่ะแล้วมองย้อนกลับมาหาโลกก็จะรู้เองว่าโลกมีลักษณะสันฐานเช่นไรนะ ลุงก็เลยมานั่งคิดว่าความจริงแล้วไม่ต้องถอดกายทิพย์ก็ได้นะ เราดูดวงจันทร์ก็ได้ดวงจันทร์นี่เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้เคียงโลกมากที่สุดใช่ไหม ดวงจันทร์เนี่ยมีลักษณะสันฐานกลมใช่ไหมครับไม่ใช่แบนไม่ใช่แผ่นโรตีก็ก็แล้วกันนะครับคือลักษณะกลมแน่นอนนะครับ เอ่อทีนี้ ถ้าหากว่าใครยังสงสัยว่าดวงจันทร์กลมไม่กลมไงไงตามแต่นะก็เดี๋ยวนี้มีกล้องดูดาวกำลังขยายต่ำๆอ่ะประมาณสัก ห้าสิบเท่าเนี่ยหรือร้อยเท่านะก็จะสามารถเห็นผิวดวงจันทร์เห็นส่วนโค้งของดวงจันทร์ได้ชัดเจนขึ้นนะครับเห็นด้านมืดของดวงของดวงจันทร์ด้วยเป็นเงาลางๆเนี่ยก็จะเห็นลักษณะสันฐานกลมเป็นสเฟียร์หรือว่าทรงกลมนะชัดเจนมากขึ้นนะ ไม่ต้องไม่ต้องไปถอดกายทิพย์ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะไปดูพิสูจน์กันให้ ลึกจริงๆนะก็ไปดูดาวเสาร์ดูด้วยกล้องกล้องดูดาวอ่ะที่มีขายทั่วไปอ่ะ ไปดูดาวเสาร์ดาวอังคารดาวอะไรก็ได้นี่ครับนะครับแล้วก็ถ้าจะไปดูดวงดาวในทางช้างเผือกเนี่ยก็ต้องใช้กล้องดูดาวกำลังสูงใช่ไหมนะครับก็จะเห็นว่าในทางช้างเผือกที่เห็นว่าเป็นผืนเดียวกันขาวๆใน ในยามค่ำคืนนั้นทอดไปทางท้องฟ้าในยามค่ำคืนนั้นประกอบไปด้วยดาวฤกษ์และดาวเคราะห์มากมายนับล้านล้านดวงหลายสิบล้านดวงหลายล้านล้านดวงนับไม่ถ้วนนะ ทำให้เห็นว่าเป็นผืนเดียวกันแท้จริงแล้วประกอบไปด้วยดาวเล็กๆจำนวนมากมาย ไอ้ดาวเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวลุงจะพูดต่อไปนะว่ามันมีนัยยะสำคัญนะครับอันนี้ก็เป็นความจริงที่หลักวิทยาศาสตร์หรือสภาวะสัจจะในปัจจุบันเนี่ยยอมรับแล้วว่ามันเป็นเป็นไปตามนี้นะครับ อันที่สองนะ มีบันทึกไว้ในจุลนีสูตรนะครับที่กล่าวว่าพระองค์กล่าวว่า จักรวาลนี้มีจำนวนมากมายนับแสนโกฏจักรวาลนะครับ ในแต่ละจักรวาลหรือกาแล็กซี่ก็จะประกอบไปด้วยโลกธาตุมากมายนะก็นับไม่ถ้วนเหมือนกันสรุปแล้วทั้งโลกธาตุทั้งจักรวาลเนี่ยมากมายสุดที่จะนับ มากมากมายสุดที่จะประมาณ อันนี้ก็ตรงกับความรู้ของวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนะครับแผนปัจจุบัน นะครับว่ามีจำนวนมากมายจริงๆ นะคือกาแล็กซี่เอ่อทางช้างเผือกเนี่ยเฉพาะทางช้างเผือกทางช้างเผือกอย่างเดียวเนี่ยก็มีโอ้ดวงดาว นับไม่รู้กี่กี่พันล้านดวงนะครับนับไม่ถ้วนนะครับจนทั้งเห็นเนี่ยเป็นผืนเดียวกันในระยะที่ไกลมากๆทำนองนี้เป็นต้นนะ สมัยเนี้ยเราสามารถจะมองเห็น ดาวเคราะห์นับล้านล้านปีแสงได้ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่ง ไม่ว่าเราจะดูดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะมันก็มีสันฐานกลมอ่ะมันผลมะขามป้อมทั้งนั้นน่ะ เราจะให้ลุงตีความ ว่าอย่างไรที่พระองค์ทรงกล่าวไว้ว่าเสมือนหนึ่งคนตาดีพิจารณาผลมะขามป้อม ในฝ่ามืออันนั้นผลมะขามป้อมนั้นอ่ะหมายถึงโลกโลกธาตุในฝ่ามือ จะให้ลุงตีความเป็นอื่นได้อย่างไรนะครับ อ่าโอเคนะถ้าท่านยังสงสัยอีกอ่าท่านก็ไปพิสูจน์ด้วยตัวเองนะ ไปทำความรู้ให้สว่างด้วยตนเองด้วยการถอดกายทิพย์ไปดูให้อย่างใกล้ชิดเลยนะขึ้นไปดูได้เลยนะครับตรงนี้เป็นต้องไปดวงจันทร์ไปไหนไปไหนก็ได้นะครับ ถ้าท่านยังทำไม่ได้ท่านมานั่งเถียงกันก็มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับก็ยังความสงสัยให้ท่านอยู่อย่างนั้นละไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้ ถึงแม้ว่า ท่านจะรู้ว่าในปัจจุบันดาวเคราะห์ต่างๆมีสันฐานกลมแต่ท่านก็จะไม่มั่นคงในพระปัญญาธิคุณหรือพระโพธิญาณของพระพระพุทธเจ้านะครับเป็นเหตุให้ศรัทธาเนี่ย เสื่อมคลายหรือไม่มั่นคงได้ทำนองนี้เป็นต้นนะอืมแล้วหลักการในศาสนาพุทธมีมีสองอย่างนะอันที่หนึ่งไม่ล้าหลัง นะไม่ไม่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลานะเป็นจริงเสมอนะครับอันที่สองคือรู้ได้เห็นได้ด้วยตนเองนะก็คือต้องพิสูจน์ด้วยตนเองอ่ะใครจะมาบอก ถ้าให้เราเชื่อเนี่ยมันไม่สมควรต้องเป็นอย่างนั้นนะ ทำนองนี้ทำนองนี้เป็นต้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นมาในสมัย ลุง ยังเรียนหนังสืออยู่ในชั้นมศห้าประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบสองในวิชาชีววิทยา แต่งโดยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรๆทั้งท่านหนึ่งนะลุงไม่อยากจะเอ่ยนามท่านนะท่านเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง มากที่สุดในประเทศไทยในเรื่องของวิชาชีววิทยาในสมัยนั้นนะครับ ตำราเรียนของท่านเนี่ยได้รับการยอมรับกันทั่วไปนะครับ โอเคนะในกิจกรรมในกิจกรรมประกาศของตำราชีววิทยาที่ท่านแต่งไว้หรือประพันธ์ไว้ ท่านก็กล่าวถึงคำ ตรัสของพระพุทธเจ้าว่า สิ่งมีชีวิตในปัจจุบันเนี่ยที่เป็นตัวตนใหญ่ๆเนี่ยล้วนเกิดจาก สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เรียกว่ากัลละไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ก็เกิดจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เรียกว่ากัลละกัลละนี่ความหมายคือว่าเล็กนะครับเล็กมากๆซึ่งตรงกับคำว่าเซลล์เดียวนะเพราะว่าในสมัยโบราณนะ เราไม่มีกล้องจุลทรรศน์ที่จะดู สิ่งมีชีวิตเล็กๆหรือว่าเซลล์เดียวแบบกัลละนั้นได้นะด้วยตาตาเปล่าเราไม่เราไม่สามารถจะมองเห็นได้ แล้วเราก็ไม่มีกล้องจุลทรรศน์ กำลังขยายถึงสูงดูด้วยนะครับแต่ว่าพระองค์ทรงทราบได้ เพราะอะไรครับเพราะว่าใช้ พระโพธิญาณนะครับใช้ทิพยจักษุเนี่ยดูนะครับ ฉะนั้นแล้วลุงก็เชื่อว่าทิพยจักษุเนี่ยก็สามารถจะใช้พิสูจน์โลกธาตุว่ามีสันฐานกลมหรือแบนเช่นเช่นไรด้วยนะครับนะหลักการเดียวอย่างเดียวกัน สมัยก่อนนู้นมีบันทึกไว้ใน พระไตรปิฎกว่าพระองค์เนี่ย จะทรงใช้พระโพธิญาณสำรวจสัตว์ที่จะสมควรได้รับการแสดงธรรมหรือ โปรดเทศนานะครับก่อนที่จะออก ไปโปรดสัตว์ในแต่ละเช้าของในแต่ละวัน ในช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วยนะครับ มีอยู่วันหนึ่งพระองค์ทรงใช้พระโพธิญาณตรวจสอบว่าวันนี้จำเป็นต้องไปโปรด พระ องคุลิมานนะซึ่งสมัยก่อนนั้นยังไม่ยังไม่เป็นพระนะแต่เป็นโจรอยู่ในป่า ซึ่งได้ทำการฆ่าบุคคลไปแล้วเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคน วันนี้จะทำการฆ่าแม่ตนเองเป็นการทำอนันตริยกรรมนะ เอ่อเพราะเพื่อจะให้ได้ ให้ได้นิ้วมือมาคล้องคอครบ หนึ่งพัน คน ก็จะสำเร็จวิชาการ วิชาการรบขั้นสูงที่อาจารย์หลอกสอนเอาไว้คือสอนให้องคุลิมานไปทำทำแบบนี้ขึ้นมานะ องคุลิมานก็เชื่ออาจารย์ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ ไม่มีเจตนาที่จะทำบาปทำกรรมแต่ว่าอาจารย์สอนมาอย่างนี้ก็เชื่ออาจารย์แล้วทำตามนั้นหวังที่จะบรรลุว วิทยาการในการรบขั้นสูงนะครับอืม ก็พระองค์ก็เลยต้องไปโปรดองคุลิมานไว้ก่อนคือไปห้ามไม่ให้องคุลิมานเนี่ย ฆ่าแม่ตนเองนะนะซึ่งก็เป็นผลสำเร็จทำให้องคุลิมาลนะท่านได้ดวงตาเห็นธรรมนะครับแล้วก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ภายในที่สุดนะ อืม ลุงก็ว่านี่เป็นผลของพระโพธิญาณอันสูงส่งนะของพุทธของพระเจ้านะพระโพธิญาณนี้เป็นคุณสมบัติประจำของพระเจ้าทุกๆพระองค์ซึ่งต้องมีนะ ต้องมีใช่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ท่านมีความมั่นคงในพระรัตนตรัย นะครับไม่มีความสงสัยในคุณพระรัตนตรัยอันจะเป็นก้าวแรกในการที่จะบรรลุซึ่งความเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลชั้นต้น แล้วก็ก้าวไปถึง ฟากฝั่งของพระนิพพานเป็นเบื้องปลายนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังโดยทั่วถึงกัน นะครับเจริญในธรรม สวัสดีครับ